เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับกับ map ที่มีชื่อว่า SCP 3008 เนี่ยเราก็มากับตะวันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยผมในการสร้างวันนี้ ส่วนผมก็จะเป็นผู้อธิบายเหมือนเดิมโอเคงั้นเรามาเริ่มสร้างกันเลยไหนตะวันลองทำให้น้องๆดูหน่อยว่าวิธีการทำให้ของมันลอยอย่างเงี้ยมันทำยังไงวะโอเคนะครับวิธีการทำของลอยเนี่ยก็คือ การที่เราเนี่ยต่อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมสมมติว่าเราต่อมาได้อย่างนี้เราก็ลบไอ้ตรงกลางเนี่ยออกมันก็จะลอยเนี่ยท่านผู้ชมสำหรับใครที่งงนะครับเป็นไงมาดูกันสิว่านะครับบ้าน obby ของเราใน EP นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยโดยการที่ผมเนี่ยออกแบบไว้แล้วว่าบ้านของเราเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงเสาตรงนี้เนี่ยเหมือนกับใน EP ที่แล้วซึ่งตะวันก็กำลังจะทำ obby ขึ้นมาอย่างนี้ส่วนตะวันจะทำสูงกว่านี้ไหมหรือจะเอาสูงเท่านี้เลย
สูงกว่านี้พี่
สูงกว่านี้ก็คือจะต่อบันไดขึ้นไปอีกใช่ไหมชั้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
อ๋อนะครับก็อารมณ์เนี่ยมันก็จะประมาณว่าคล้ายๆ Tower of Hell นะครับที่มีแบบว่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีขั้นบันไดเล็กน้อยนะครับแต่ใน EP นี้เนี่ยโอมเนี่ยก็จะมาลองสร้างให้ท่านผู้ชมดูนะครับพร้อมกับเอาชีวิตรอดไปด้วยไม่รู้ว่าการที่เอาชีวิตรอดเนี่ยในห้างอีเกียแห่งนี้ต้องกลัวพนักงานหรือว่ากลัวตก obby มากกว่านะครับส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นคนวางไฟเนี่ยรอตะวันเนี่ย ซึ่งไฟที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นไฟที่มัน วางง่ายแล้วก็ดูสวยด้วยนะครับก็น่าจะเป็นไฟจีนนี่ไงไม่ต้องเดาก็รู้ว่าจะเป็นไฟนี้แน่ๆ นี่วางไว้ข้างใต้เพื่อไม่เป็นอุปสรรคในการกระโดด obby โอ้โห <laughs> เลยออกมาตั้งเยอะแม่เอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้น่าจะได้เนี่ยท่านผู้ชมได้จริงด้วยโอเคโอเคงั้นผมขอวางให้มันเสร็จเลยละกันนะฮะ โอเคตอนนี้เนี่ยผมก็วางครบแล้วนะครับสำหรับชั้นด้านล่างเนาะส่วน obby ของตะวันเนี่ยก็กำลังจะขึ้นไปเนี่ยโอ้โห ขึ้นไปสูงมากๆเลยตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันสูงขนาดไหนตอนนี้แล้วก็ความยากเนี่ยอยู่ในระดับไหนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทีวีเนี่ยซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นเนาะแต่ละคนแล้วก็พวกผมเนี่ยก็มีแผนว่าจะทำคลิปเขาเรียกว่าอะไร Easter Egg นะครับในเกม scp 3008 แบบรวมทั้งหมดเลยที่พวกผมเนี่ยเล่นไปแล้วไปเจอมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีจุดลับมากมายแล้วก็มี story ที่ยาวแน่นอนเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเนี่ยท่านผู้ชมก็รอๆกันหน่อยนะครับรับรองว่ามี Easter Egg ที่ท่านผู้ชมเนี่ย อาจจะนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยในการสร้างบ้านได้แล้วก็ผมไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok มาใช่ไหมตะวันที่แบบว่าเขามีห่วงยางเป็ดหรือเปล่าวะตะวันหาเจอยางเป็ดอะ
ยังเลยพี่
โอเคงั้นเราจะมาหาเป็ดกันขณะที่ตะวันเนี่ยกำลังสร้าง obby อย่างยากลำบาก <laughs> เราก็จะเอาเวลาที่เหลือส่วนนี้มาหาเป็ดเพื่อไปทำ obby เพิ่มเติมผมไปเจอใน TikTok ผมเจอเป็ดจริงนะผมไม่ได้โม้ด้วย งั้นผมขอหาตุ๊กตาเป็ดหน่อยละกันเผื่อได้มีคอนเทนต์ร่วมกับเป็ดแต่ผมมั่นใจว่ามันคือเป็ดแน่นอนมันคือเป็ด 100% ไม่น่าจะมี <laughs> เขาอาจจะสร้างเองเนี่ยครับท่านผู้ชมโดยการที่ใช้มะนาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนี่ยแล้วก็นะครับใครที่รู้ว่าเป็ดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยภายในห้างอีเกียแห่งนี้ก็สามารถบอกพวกผมได้นะครับพวกผมเนี่ยก็จะไปหามาให้คนที่ยังไม่เคยเห็นดูเนี่ยรวมถึงพวกผมด้วย <laughs> พวกผมก็ยังไม่เคยเจอเนี่ยสำหรับเจ้าเป็ดน้อยนะครับโอ้ยโอเคเราไปดู obby ของเรากันต่อดีกว่าแม่ฮึบ ฮึบโอเคถือว่าอยู่ในระดับ easy ง่ายมากๆตอนนี้แล้วก็ยังไม่มีจุดสีแดง โอเคเพิ่งบอกไว้ว่าง่ายอ้าวร่วง <laughs> มาอยู่ใต้ล่างสุดแม่ขึ้นไปใหม่โอเคตอนนี้ก็อยู่ข้างบนสูงสุดแล้วนะครับที่ obby ของเราเนี่ยกำลังสร้างมาถึงแล้วก็มีโดนัทเนี่ยอย่าเผลอกดกินเชียวไม่งั้นรับรองว่าหายแน่นอนหายแน่นอน <laughs> ไม่ได้เล่น obby กันเลยทีเดียวถ้าเผลอกินเข้าไปอุ้ยเกือบร่วงไอ้ตรงรูโดนัทที่มันสามารถร่วงไปได้ไหมวะ <laughs> ลองต้องลอง ได้ SCP ดันกันได้เปล่าไม่ได้ใช่ไหม
เนาะ
<laughs> โอเคเนี่ยงั้นผมขอสอดส่องเจ้าเป็ดเนี่ยว่าเป็ดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแต่ผมคิดว่ามันใช่เป็ดแน่ๆเท่าที่ผมแบบสังเกตใน TikTok มานะท่านผู้ชมครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีความสงสัยว่าไอ้ขนมที่มันลอยอยู่กลางอากาศนี้เราสามารถกระโดดเหยียบมันได้หรือเปล่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยเพราะการเสียสละในการทดลองครั้งนี้มันหมายถึงชีวิตของผมตะวันจับตาดูฝั่งนี้ ดูนะ โอ้อันนี้พลาดเองโดดไม่โดนขนม
<chuckles> อะไรเนี่ย <chuckles>
<laughs> อันนี้พลาดครับอันนี้พลาดเอาใหม่เอาใหม่โอเครอบนี้เอาจริง1 2 3ฮึบโอเคสามารถเหยียบได้ <laughs> โอ้ยากยากอย่าหาทำนะ obby เนี่ยโอเคนะครับ obby ของเราตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับไม่ถือว่ามากมายอะไรแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยให้ดูมีความเป็น obby แล้วก็มีความอันตรายอยู่ในตัวด้วยซึ่งนะครับถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดแทรกเข้าไปในคลิปเนี่ยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาตอนนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นแบบ obby ไงมันก็ต้องมีเสียงคีย์บอร์ดดังเป็นพิเศษผมลองดูนะผมจะกระโดดดู ชึบโอเคผมไม่กล้ากดคีย์บอร์ดดังแล้วตอนนี้ อ่ะก็ยังมี <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็ตอนค่ำเนี่ยก็มาดูกันนะครับว่า obby ของเราเนี่ยมีความสว่างขนาดไหนถ้ายังไม่สว่างเนี่ยผมก็ต้องขอวางไฟกันต่อแล้วกันท่านผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยผมมาเจอมุมที่มีความสวยงามมากๆนั่นก็คือมุมนี้เนี่ยรู้สึกว่าแสงมันเนี่ยจะสวยมากๆเลยสำหรับห้างแห่งนี้หรือว่าเป็นเพราะผมเนี่ยไม่ได้ทำการลงคลิปมานานผมก็เลยกลับมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าไอ้แมปนี่ภาพมันสวยขึ้น แม่ตาผมนี่จำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆไม่เป็นไรงั้นเราเนี่ยก็เอาไฟขึ้นไปวางกันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมเพื่อความสว่างของ obby ของเราผมจะขอใช้เป็นด้านข้างแล้วกันนะครับของ obby มันจะได้แบบว่ามีที่เหยียบเพิ่มมาเป็นตรงนี้ไงแม่นี่มันวิถีของคนฉลาดจะชัด นี่ วางไปอย่างนี้ เรียบร้อย แล้วก็วางไปเรื่อยๆงั้นผมขอวางให้มันเสร็จเลยแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้บ้าน Obby ในห้างอีเกียของเราเนี่ยก็โอ้โหถือว่าเสร็จมาประมาณ 70% แล้วนะครับก็คือผมเนี่ยได้ทำการวางไฟเนี่ยตั้งแต่โน่นเลยแล้วก็ขึ้นมาข้างบนตึ๊บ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 อย่างนี้แม่ตั้งแต่วางไฟไปแล้วผมรู้สึกว่า Obby ของเราเนี่ยน่ากระโดดขึ้นเยอะเลยเนี่ยแล้วก็บวกกับตรงสีแดงตรงนี้ที่ดูไม่น่ากระโดดเลยเพราะมันกลัวอันตรายมากแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่พักของเรานั่นก็คือบ้านกระจกนะครับที่น้องๆหลายคนเนี่ยขอกันมานะครับว่าอยากให้พวกเราเนี่ยสร้างบ้านกระจกเนี่ยเราเนี่ยก็เลยจัดให้ใน EP เดียวกันเลยนั่นก็คือทั้ง Obby แล้วก็เป็นบ้านกระจกด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าบ้านกระจกของเราเนี่ยจะตกแต่งเป็นยังไงเนาะโอเคงั้นตะวันเริ่มเลยเดี๋ยวพี่วางเองพี่รู้ว่ามันควรใช้ไฟอะไร ไฟที่พี่จะใช้นั่นก็คือนี่ <laughs> นี่ รับรองว่าสวยสวยแน่นอน 1,000,000%นี่ไงแค่วางไปก็รู้สึกถึงออร่าโอ้โห เดี๋ยวนะมันจะค่ำอีกแล้วเกินไป ฮึบ โอ้ค่ำอีกแล้ว <laughs> โอเคมาดูตอนกลางคืนกันเลยดีกว่าโอ้โหแสงจ้ามากโอ้โหทุกอย่างนี้มันเหมือนงานวัดมากๆแล้วก็มีพนักงาน SCP ตัวหนึ่งเนี่ยครับท่านผู้ชมเขารอที่จะมากระโดด Obby ของเราแบบว่าไม่ไหวแล้วเฮ้ยวิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งมาแล้วถ้าผมตกลงไปนี่ผมคิดว่าผมน่าจะตายนะเลือดเหลือแค่36เนี่ยครับท่านผู้ชมโดยการที่ผมจะวางเป็นที่นอนผมเนี่ยก็คือตรงนี้พี่จะนอนโซฟาแล้วกันนะตะวันโอ้ยบรรยากาศตอนกลางคืนนี่มันช่างหนาวเยือกเย็นซะเหลือเกินในห้างแห่งนี้โอ้มีอาหารไว้สำหรับดินเนอร์ดินเนอร์นี่แปลว่าอาหารตอนกลางคืน โอ้ท้องร้องพอดีเลย <laughs> ได้ยินเสียงท้องร้องพอดีเลยโอ้งั้นฉันขอสักชิ้นได้ไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอางั้นผมเสกอาหารออกมาเลยนะท่านผู้ชมเอ้าไปกดผิวปากทำไม อันนะเป็นไงเป็นไงเป็นไงแล้วก็จะตรงนี้มันก็จะตกแต่งด้วยตู้เสื้อผ้า โอ้ใหญ่เกิน <laughs> ถือว่าตอนนี้เนี่ยมันสวยมากๆเลยสำหรับบ้าน Obby ของเราออกมาดูดิโอ้โห ตะวันออกมาดูตะวันออกมาดูข้างนอกคือแบบ the best อะคลิปเนี้ยคือ the best อะตั้งแต่มีแบบ <laughs> ตั้งแต่รู้จักกระจกมานี่คือแบบบ้านเราสวยขึ้นเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะมีต้องมีแบบว่าสิ่งคุ้มกันบ้านของเรานั่นก็คือเพนกวินนี่ไงสิ่งคุ้มกันบ้านนี่แล้วก็วางเพนกวินไปเลยเนี่ยคือสิ่งคุ้มกันบ้านที่ดีที่สุดของเรา อย่างนี้ แม่สวยเอาเรื่องเอาการเลยทีเดียวงั้นเราเนี่ยมาลองเอาชีวิตรอดดูนะครับว่าระหว่างคืนที่10เป็นคืนแดงเดือดเลยนะครับว่าบ้าน Obby ของเราเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่าโอเคไปเจอกันที่คืนที่10ไปเลยนะครับท่านผู้ชม มีคนตายแล้วนั่น <laughs> เอาละนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเสกพนักงาน SCP ของเราเนี่ยออกมาทั้งหมด50ตัวนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการลองของเนี่ยว่าบ้านอีเกียที่เป็น Obby ของเราเนี่ยมันจะปลอดภัยแค่ไหนกันนะครับ ถือว่ามันสวยเอาเรื่องมากๆเลยสำหรับ EP นี้ พี่คิดว่ามันน่าจะสวยกว่า EP ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใน EP ก่อนเนี่ยมันแบบ ไม่รู้จักบ้านกระจกไงพอเรารู้จักบ้านกระจกของเราเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านกระจกใน EP นี้แล้วก็มี Obby ไม่น่าอยู่เลยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าจะปลอดภัยนะสำหรับพี่คิดว่าปลอดภัยแน่ใช่ไหมคุณพนักงาน <laughs> เขาจะบุกแน่เขาบุกแน่โอเคนะครับผมก็เริ่มปรับตอนกลางคืนแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับตายคือตายโอเคไหมไอตะวันอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งหนีกันดิ
โอเค โอเค
1 2 let's go อู้อู้ก็มาดิอู้อู้ ฮึบ
เออตกตก
ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดผมขออภัยนะครับผมจะพยายามกดเบาที่สุดแบบเบามือ โอ้หวัดดีพนักงาน เฮ้
ทำไมมันต่อ
เฮ้เข้ามาแล้วดูนะดูนะจะมาถึงแล้วหรือเปล่า <laughs> เฮ้
มันต่อตัวขึ้นมากันนะ
เฮ้ hello bro hello guys what ทำอะไรพนักงาน what are you doing คุณทำอะไร เฮ้ย <laughs> ใครต่อยผมวะ เฮ้ย what are you doing พนักงานทำอะไรอยู่เนี่ย
มันนิ่งเลยอะ
นี่ไงดูดิลองของของจริงอ่ะอยู่บนหัวเลย <laughs> ลองของ
ข้างหลังพี่ ดูข้างหลังดูข้างหลัง
แน่แน่แน่ลอยเพื่อนนั่นแน
เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรอะ ดูหัวดิ
มาทำอะไรอ่ะ
เออ
ลองของ
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
พี่มันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้
ไม่อยู่แล้ว
เออ
พี่ต้องค่อยๆโดดแต่ท่านผู้ชมบอกว่าเสียงคีย์บอร์ดดัง
เออ
<laughs> สภาพพี่เมื่อกี้ดูไม่ได้เลยตะวันแบบโดดปุ๊บปุ๊บโคตรไวอ่ะพี่ต้องค่อยๆโดดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเสียงมันดังอุ้ย อุ้ยวันนี้ลองของไงเดี๋ยวดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงลองของวันดีเพื่อน
นิ่งมัน
<laughs> วันดีเพื่อน
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อมีการต่อยพนักงานก็จะมาลุมเราเหรอ วันดีเพื่อนวันดีเพื่อนลองของอุ้ยอุ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ลองของไง เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะหนืดทีเดียวพี่หนืด เฮ้ย โอเคมันเป็นไล่ตะวัน
พี่เฮ้ย
ด้วยที ช่วยพี่ด้วย
ไม่ชุบ ผมยังไม่รอดเลยพี่ผมยังไม่รอดเลย
โดดเป็นดังไม่ได้นะท่านผู้ชมด่า <laughs> สภาพต้องหนีต้องหนีแบบเบาๆคนอะไรต้องหนีเบาๆวะ โอ้โห
โอ้โห
สภาพอุ้ย <laughs> เราตายเลยตะวันดึงพี่ไปทีพี่ไม่อยากวิ่งกลับคนเดียวอุ้ยเกือบตกโอเค
อุ้ยเกือบเกือบ
เรามาลองโดดกันไปดูซิว่า obby ของเราเนี่ยสามารถผ่านได้จริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแบบสร้างยากๆเพื่อให้พนักงานเนี่ยเขาไม่สามารถขึ้นบ้านเรามาได้และเจ้าของบ้านเนี่ยต้องขึ้นได้ด้วยเป็นไงเมื่อกี้ ฮึบโอ้ย <laughs> โอ้ ฮึบ โอ้ยวันดีวันดีโอ้ยนิ่งไม่ขยับแกล้งตาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แกล้งตายละ เฮ้ยอุ้ยไอ้ตะวันจะตายนะไปกัน
ผมตายผมตาย
ยังไม่ไปถึงบ้านเลยฮึบฮึบกี่เมตร800กว่าเมตรโอเคถือว่ายังไหวนะครับท่านผู้ชม เฮ้อ800 เมตรก็ยังได้อยู่ <laughs> 800 เมตรถือว่าไหว อยู่ไหนเอ่ยอุ้ยขอร้อง ให้เรากลับบ้านไปเถอะ โอ้สลัดไม่หลุดด้วยโอ้โหสลัดไม่หลุด
พี่
<laughs> ตะวัน ตะวันตายแน่โอเคถือว่าตะวันล่อให้ผมเนี่ยครับตอนนี้ผมขอวิ่งกลับบ้านเลยนะครับ <laughs> ผมไม่อยู่แล้วครับ
พี่แท้พี่แท้
เฮ้ย
พี่แท้ดูผมพี่แท้
โอ้โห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 อะไรวะนั่น อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดดสูงมากคืนแดงเนี่ย <laughs> ตะวันดูบี้ดีกว่าดูบี้ดีกว่า <laughs> ตายอีกแล้วโอ้นะครับตอนนี้จากสำนักข่าวของเราเนี่ยก็รายงานว่ามีแมวโดนลุมกระทืบนะครับจากด้านหลังของผมและนักข่าวก็โดนลุมกระทืบเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงบ้านแล้วอีก300 เมตรเองเนี่ยบ้านอยู่ข้างหน้าบ้านอยู่ข้างหน้าขอร้องขอร้องได้ไหมนิดเดียวเอง <laughs> ตายไป <laughs> เมื่อนักข่าวกำลังรายงานข่าวไม่ได้ไปถึงวิตายฮะเฮ้ย600 เมตรรอบนี้ใกล้รอบนี้ใกล้ เสร็จแล้วล่ะโอ้อีก500 เมตรเท่านั้นตะวันรับรองว่าเราถึงบ้านแน่รอบนี้เพราะมันเหลือแค่อีก30 วิเองไงล่ะโอเคนะครับเราเนี่ยจะได้ไปดูบ้านข้างบนของเราแบบเต็มๆกันสักทีขอร้อง20 วิคงไม่ตายหรอกใช่ไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่ไหม 20 วิคงไม่ตายใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพักให้หน่อย
ลุมต่อยลุมต่อยนี่ไงต่อยต่อยไปหนึ่งที
ไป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 โอ้โห combo
ตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้าย
ไม่9 วิ9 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 วิจะ
นี่ไงชนให้หมดครับมงหมดนะ
พี่ พี่
พี่ล้อมมงมันอยู่มงครับมง เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เกือบตาย
เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งอ่ะเฮ้ย
ปาฏิหาริย์
เฮ้ย help me <laughs> ข้างบนมีอาหารใช่ไหม help me <laughs> โอ้ยเกือบนะครับท่านผู้ชมเลือดเหลือหนึ่งเท่านั้นเอง โอ้ดีนะถ้าเป็นคืนหมอกนี่ตายนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็บ้านของเราก็จะมีอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกผมลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้จะมีคอนเทนต์อะไรดีๆผมก็จะอัดลงนะครับ